สามสิบ นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างและฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Weekend นะครับทอล์กสบายๆกับแขกรับเชิญสุดพิเศษที่นี่นะฮะกับเรา ผมลีโอพุทธแล้วก็น้องแองจี้เฮสติงส์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ พี่พุทธค่ะ
ดูแลคุณผู้ชมครับผม
ช่วงนี้นะคะ คอนเสิร์ตเยอะแยะมากมายเลย
อ๋อใช่เลือกไม่ถูกเลยอ่ะมันเยอะจริงๆสากลก็มีเห็นบอกอะไร
มี ใช่มีเกาหลีไทย อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย
Maroon ไฟว์กำลังจะมา
กำลังจะมาใช
เยอะแยะเล่ยนะฮะตอนนี้
มีอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะคะที่พลาดไม่ได้ค่ะ ถ้าใครชอบฟังเพลงเสียงเพราะๆนะคะ เสียงจริงตัวจริงนะคะ จากคอนเสิร์ต I am Rang สี่ จี Presented by True Move H ค่ะ
คอนเสิร์ตนี้เองนะฮะที่ได้รวบรวมนะครับบรรดา The Voice ตัวจริงจากทั่วประเทศแล้วก็ทุกๆปีมารวมเอาไว้บนเวทีนี้นะครับแล้วก็ได้ยินแว่วๆมานะคุณผู้ชมว่ามีแขกรับเชิญเจ๋งๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโค้ชเองหัวหน้าทีมแต่ละทีมนะครับรวมถึงแขกรับเชิญที่บางคนอาจจะยังเป็นความลับอยู่ยังบอกไม่ได้ครับ
ช่วงหน้าเรามาพูดกับแขกรับเชิญของเราค่ะ
ครับ
ดึงกับความฝันทั้งที่กำลังตื่นก็ในวันนี้มีเธอนั้นไกลไกล
ทำไมวงการเพลงประกวดเพลงไทยถึงถึงมันมันแปลกๆ เวทีนี้อยู่ก็เปิดโอกาสเข้ามาแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เราคงจะได้แสดงความสามารถจริง ๆ
แล้วคิดไหมว่าเวที The Voice จะพาเรามาถึงขนาดนี้
Love you don't ever lie You make me cry You are sunshine Love you โอ้เธอ คนนี้ณวันนี้ณตอนนี้ สวยสุดแล้วในปัตตภีมากกว่าคนทั่วไป จะมองมุมซ้าย มุมซ้าย มุมไหน ไกลไกลไกลนึกว่านางฟ้า มาโผล่ เธอเป็นคนโรแมนติก เวลาว่างเธอแอโรบิก ชอบเรียนวิทย์ชอบเรียนฟิสิกส์อังกฤษคณิตฮินดูอาราบิก เธอเรียนจบที่เทคนิค ชอบดำน้ำที่แปซิฟิก ชอบดูหนังแนวอีโรติกกุ๊กกิ๊กซาดิสมีน้องชื่อว่าประสิทธิ์ โอ้เธอคนนี้นะวันนี้นะตอนนี้สุดๆแล้วในปัตตภีมากกว่าคนทั่วไปจะมองมุมซ้ายมุมไหนมุมไหนไกลไกลๆนึกว่านางฟ้า มาโผล่ Love you Rock never die You make me cry You are sunshine Love you Rock never die You make me smile Let make me fly เธอไม่ชอบมาประดิษฐ์ เธอเต็มที่เรื่องใช้ชีวิต อ่านหนังสือเรื่องธุรกิจพาณิชย์แอนติกฟังเพลงยุคแนวคลาสสิก โอ้เธอคนนี้นะคนนี้นะตอนนี้สุดๆแล้วในปากตาพี่มากกว่าคนทั่วไปจะมองมุมซ้ายมุมไหนมุมไหนไกลไกลๆนึกว่านางฟ้า มาพา Love you Rock never lie You make me cry You are sunshine Love you Rock never die You make me smile Love make me fly โอ้เธอคนนี้นะคนนี้นะตอนนี้สุดๆแล้วในปากตาพี่มากกว่าคนทั่วไปจะมองมุมซ้ายมุมไหนมุมไหนไกลไกลๆนึกว่านะคะ มาพา Love you That never lie You make me cry You are sunshine Love you Rock never die You make me fly Let make me fly Love you Rock never die You make me cry You are sunshine Love you Rock never die You make me smile Let make me fly Come on.
Oh yeah.
เย้โอ้โห เมื่อกี้บรรยากาศมันมาก
มัน
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรานั่งอยู่กับนนท์เก่งแล้วก็สวยจาก The Voice นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั
อย่างเป็นทางการ
บสวัสดีครับ
เมื่อกี้โชว์กันมันมากเลยสองคน
มันมาก
ครับผม
ชื่อเพลงอีปริก
อีปริกใช่ครับ
คืออะไรคะ
เขาคือใครอีปริก
<laughs> เป็นเอ่อเป็นเหมือนชื่อโบราณนะครับ
ครับ
ก็ผมเขียนขึ้นมาก็มันเอ่อเกี่ยวกับจริงๆมันไม่ได้เล่าอะไรให้มากมายหมายถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่ออีปริก
อืม อ่า
ครับไม่ได้ไม่ได้เป็นคำด่าด้วยนะครับหมายถึงว่าเป็นชื่อ
อีนี่ไม่ด่าครับ
อีอีไม่อีสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นคำหยาบครับเป็นคำเรียกนำหน้าใช่ฮะ
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้ผมจะเรียกคุณ
มันมีการใส่ประวัติศาสตร์ลงไป
อ่ะอย่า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 
เอ้า ก็มันไม่ใช่คำด่าคุณ
ไม่ ไม่ได้ฉันถือ
อี
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้า ไม่ได้เหรอ
no
ก็ยกตัวอย่างให้ดูไงว่าเขาใช้ภาษา
มันไม่มันฟังแล้วมันดูตลกอ่
อ่
อ๋อ โอเคโอเค
ะ
โอเค ฝ
า
นะ
รั่ง ฝรั่งเรียกเรียกอีไม่ได้
ฮะ ได้
นะ คนไทยเรียกอีได้
ครับผม ครับ
สมัยก่อนเรียกอีเรียกไอกันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะแต่เพลงของเก่งนี่คือมีเอกลักษณ์ด้วยเนอะเอกลักษณ์แบบมี
นะครับ
ครับผม
ความเป็นไทย
ครับ
อ่า
ใช่ไหมคะ
มันมันก็มีใส่ดนตรีไทยเข้าไปด้วยแล้วก็ถ้าเกิดได้ฟังเพลงก่อนหน้านี้ก็จะเป็นไทยฟิวชั่นเลย
อืม
เพลงนี้จะมีความการใส่สกาเข้าไปมีใส่อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปแล้วก็มีใส่เครื่องดนตรีไทยถ้าเกิดได้ฟังตัว
ครับ ครับ
master จะมีเสียงซอสามสายซออู้ซอด้วงอยู่ข้างใน
อื
อยู่ข้างใน
มหน้าของนนท์ล่ะของนนท์ล่ะ
ครับ
อยากจะพูดถึงเพลงตัวเองไหมว่ามันเอ้ยมันมีความเฉพาะตัวยังไง
ก็เออเป็นเป็นป๊อปเลยครับเป็นป๊อปมี
ครับ เป็นทางที่เราถนัดแบบนี้อยู่แล้วใช่ปะ
ครับครับ
ยังมีอย่างอื่นที่อยากจะทำแล้วยังไม่มีโอกาส
จริงๆถ้าถ้าเป็นก่อนอันนี้จะเป็นลูกทุ่งเลยครับผมใช่อยู่กับลูกทุ่งประมาณหกปีได้ครับ
จริงเหรอ เฮ้ย
ใช่เขาชนะนะ
ใช่
The Voice
เอ้ยขอสักท่อนได้ไหม
ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิง รักจริง หนึ่งนางประมาณนี้ครับ
อื้อหือ
โอ้ แล้วก่อนนะ ร้องเพลงลูกทุ่งแต่ว่าทำไมเป็นร้องแนวป๊อปได้อะคะ
เหมือนว่าตอนนั้นโรงเรียนมีแค่วงลูกทุ่งครับไม่มีวงสตริงอะไรใช่
มันไม่ง่ายนะคุณ ผมว่าถ้าเกิดร้องลูกทุ่งได้มันร้องได้ทุกแนวนะ
ยากครับ
อืมยากจริงๆ
ร้องลูกทุ่งยากจะตายใช่รู้
เข้าใจไหมอีจี้
อีพุทธ
เออแล้วแล้วของสวยล่ะของสวยล่ะ
ค่ะ
สวยสวยของสวยนี่จะเป็นแนวไหนให้เพลงของตัวเองเนี่ย
คือความจริงแล้วก็เป็นคนชอบเพลงออกบลูบลูร็อกร็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แรงแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ค่ะค่ะ
อืม อืม อืมแล้วแล้วเพลงของตัวเองล่ะครับซิงเกิลของตัวเอง
เพราะเรารู้สึกว่า เพลงของตัวเองออกมาหลายเพลงแล้วค่ะพี่มีหลากหลายสไตล์
ได้ทำเป็นแบบนั้นไหม อ๋อยังไม่ได้ทำแบบบลูส์อะไรสักทีเดียว
ให้ฟังกัน ก็มีทำค่ะ
มีไหม
มีตอนเพลงแรกค่ะชื่อเพลงสวย
อื
ก็เป็นแบบโฟล์กร็อกแล้วก็มีบลูส์นิดนึง
ม ครับ
ค่ะพี่
ช่วยมาไล่หน่อยว่าใครได้ปีไหนบ้างนะฮะ The Voice อ่ะเริ่มจากนนท์
ของผมนี่กับพี่เก่งอ๋อสามคนนี่เป็นปีแรกเลยครับ
อ่า
พวกเรามาจาก
ซี
อ๋อ
ซีซั่นแรก
ซั่นแรก
ซีซั่นแรกหมดเลย
เลยซีซั่นหนึ่ง
ซีซั่นแรกซีซั่นแรก
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
อ่า
นนท์ที่หนึ่ง
ครับผม
พี่เก่งที่สอง
อ๋ออ๋อแล้วสวย
ครับ
ที่ยี่สิบ <laughs> หนูอยู่สองอ่าแปดคน
เฮ้ย
สองคนสุดท้ายในทีม
สุดท้าย
ของ
พี่
สองทีมสุดท้าย
ทีมใช่ครับ
สองคนสุดท้ายพี่ก้อง
พี่ก้อง
อ่า
มาเจอนนท์ซะก่อนก็เลยหล่นตอนนนท์พอดีเลย
ใช่
โอ้
ค่ะ
นนท์ก็เป็นตัวแทนพี่ก้องผมจะเป็นตัวแทนพี่โจอี้ตัวแทน
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
ค่ะ
ทีมพี่โจอี้
อ๋อครับ
อืม
ครับ
เป็นยังไงบ้างร่วมงานกับศิลปินพวกนี้พี่ก้องพี่โจอี้แล้วก็ใครคนนึงนะฮะ
พี่คิมพี่
พี่
พี่
สแตม
คิมพี่สแตมเป็นยัง
คิมพี่สแตมค่ะ
ครับ
ไงบ้างฮะ
อ่า
อืม
สำหรับผมไม่ได้คุกคีกับคนอื่นมากเท่าไหร่คุกคีบ้างแต่พี่ๆทุกคนเขาเขามีความเมตตาอยู่แล้วครับ
ครับ
เขามีความเมตตาแล้วเขามีความเอ็นดูแชร์เรื่องประสบการณ์ต่างๆไม่ไม่
เขาให้เงินไหม
แต่พี่โจแต่พี่โจอี้คือ
คุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงิน
นึกว่าแบบยืมตังค์ได้อะไรอย่างงี้ไม่มีนะ
ไม่มีครับแต่แต่พี่โจเขาจะให้ให้ให้ประสบการณ์มากกว่าหมายถึงว่ามากกว่าการเป็นโค้ชครับคือคือเขาดูแล
อ๋อ
take care เราหลังจากจบรายการอีกแล้วก็นอกจากผมแล้วยังเป็นลูกทีมในในทีมทั้งหมดด้วยนะครับก็แชร์ประสบการณ์แล้วก็แนะนำสิ่งต่างๆแล้วก็
อืม
เป็นคนที่เสนอไอเดียต่างๆให้เรายังยังยังคงยังอยากทำงานอยู่นะฮะ
อืมครับ
ค่ะ
ของผมนี่ก็จะเป็นทีมพี่ก้องครับทีมพี่ก้องของของเออซีซั่นแรกก็
อ่าฮะพี่ก้องเป็นไง
take care ครับ take care ก็อย่างที่พี่เก่งบอกก็คือคือจริงๆแล้วโค้ชทุกคนก็เมตตาทุกคนครับ
ครับ
ช่วยกันสอนช่วยกันตบให้ค่อยๆเข้าไปกันในทางที่ดีอะไรเงี้ยครับอย่างของผมก็จะมีพี่คิมที่มาคอยแนะนำอีกทีหนึ่งมาคอย
อืม ครับ
อืม
ตบคอยแนะนำอะไรเงี้ยครับ
อืม
ดูแลกันตลอดตั้งแต่แบบเรื่องกินอยู่ยังไงอะไรเงี้ย
ใช่
โอ
ครับ
้
อืม
ก็ซีกันไปเลยดีพักหนึ่งนะ
ใช่ค่ะพี่
ก็คุยกันตลอดเลยอย่างนี้
ค่ะ
และน้องสวยล่ะคะ
ก็ของหนูก็อยู่ทีมพี่ก้องเหมือนกันค่ะคือในส่วนตัวที่ผ่านมาเราจะเห็นพี่ก้องเป็นพระเอกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะก็จะไม่ค่อย
เหมือนกัน ครับ
ตลก
กล้าคุยกับแกเพราะรู้สึกแกแบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเกรงใจแกแต่ตัวจริงแกแบบว่าน่ารักมากค่ะพี่แกก็จะคอยแซวหนูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเวลาเราซ้อมกันมีอยู่วันหนึ่งที่
ฮะ
ตลกครับ
เรา แกนั่งเล่นกีตาร์แล้วก็ซ้อมกันเรารู้สึกว่าเมื่อก่อนเราไม่กล้าเล่นกับแกพอหลังๆหนูก็พยายามทำเสียงแปลกๆทำเสียงเหมือนพี่ลุลาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งมันตรงข้ามกับหนูอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สนุกมีความสุขแล้วก็พี่คิมก็เป็นเหมือนแม่เลยค่ะอยู่คนละทีมแต่ว่าพี่คิมน่ารักมากคือจะคอยแบบว่า
อ่า
เอาขนมมาวาง
เอาขนมมาแจกแล้วก็เพิ่มความอ้วนให้กับพวกเราแล้วก็วันนี้ฉันไปกินร้านนี้มานะแบบเลิศมากเธอต้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คือรู้สึกว่า
แล้วก็นั่ง
อ่า
น่ารักมากค่ะ
ก็มีความเป็นกันเอง
ในเวที The Voice นะคะเขาร่วมรวบรวมคนที่เอ่อเสียงเพราะรู้สึกยังไงบ้างคะมั่นใจขนาดไหน
ก็ ตอนประกวดพวกเราก็ตื่นเต้นนะคะ ส่วนใหญ่เราจะตื่นเต้นกันคือ คือเราไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นคนที่เสียงดีที่สุด หรือเพราะที่สุดแต่เราแค่อยากไปทำในสิ่งที่เรารัก
อืม
แล้วแล้วก็เวทีนี้เป็นเหมือนกับเวทีที่เปิดโอกาสให้เราได้แสดงตัวตนจุดยืนของเรา
ครับ
ว่าเราว่าเราอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร แล้วเราเราแค่อยากให้มีใครสักคนหนึ่งมองเห็นคุณค่าของเราแล้วเราก็ทำออกมา
อืม
ให้ดีที่สุดแค่นั้นค่ะ
แล้วคิดไหมว่าเวที The Voice จะพาเรามาถึงขนาดนี้